สวัสดีค่ะบักเสื้อผ้ามือสองค่ะแอลค่ะ
สวัสดีค่ะ มิ้นค่ะ
ค่ะวันนี้ค่ะลูกค้าจ๋าเดี๋ยวเรามาดูรีวิวนะคะ เป็นหมวดเสื้อยืดเด็กโตนะคะลูกค้าจ๋าผู้หญิงไซส์ S ใส่ได้นะคะ เป็นงาน ยู เอส เอ ล็อต เอ พี ค่ะลูกค้าจ๋าเป็นสินค้าของทางบริษัทบัคนะคะ ราคา เก้าพัน บาทค่ะลูกค้าจ๋าน้ำหนัก สี่สิบห้า กิโลจำนวนชิ้นประมาณการนะคะลูกค้าจ๋า สองร้อยห้าสิบถึงสามร้อย ชิ้น ตกต้นทุนต่อชิ้นประมาณการคร่าวๆ สามสิบ บาทนะจ๊ะอ่ะกระสอบแบบว่า packing เรียบร้อยมาก สีค่อนข้างสดเลยลูกค้าจ๋าสกรีนยั่วมาก ลูกค้าจ๋าสกรีนของเรายั่วมาก มีเป็นทั้งสกรีนรูปภาพแล้วก็สกรีนลายโฆษณานะคะอ่ะตากล้องจ๋าตากล้องจ๋าตอนนี้เรามีโปรโมชั่นนะลูกค้าจ๋าโปรโมชั่นอาจะหมดแล้วเหลือไม่กี่วันแล้วโค้งสุดท้ายแล้วสำหรับหมวดเสื้อยืดหรือว่าหมวดต่างๆที่ยังพอมีนะลูกค้าจ๋ากระสอบนี้เป็นเสื้อยืดเด็กโตค่ะลูกค้าจ๋า เก้าพัน ไม่ขายนะ เรามีโปรโมชั่นโปรนาทีทองทั้งเดือนเลยก็ว่าได้ คืนกำไรให้ลูกค้าที่เป็นสมาชิกบัค เก้าพัน ลด สองพัน จ้ะลูกค้าจ๋าลดเหลือ เจ็ดพัน บาท จากต้นทุนชิ้นหนึ่งค่ะลูกค้าจ๋า สามสิบ บาท ลดเหลือ ยี่สิบสาม บาทเยอะๆจ้า
ใช่ค่ะลูกค้าค่ะ
อ่ะ ชอบรายการไหนสามารถดูได้เลย แต่ว่าบางรายการหมดแล้วก็มีค่ะลูกค้าจ๋าเอาง่ายๆสำหรับสมาชิกบัค
ค่ะ
เก้าพัน ไม่ขาย
ค่ะ
ขายในราคา เจ็ดพัน บาทเท่านั้นนะคะ
ปาดและสำหรับลูกค้าท่านใดที่ยังไม่ได้เป็นสมาชิกนะคะ สนใจหมวดนี้ซื้อสามกระสอบค่ะ ลูกค้าค่ะได้เป็นสมาชิกด้วยนะคะ แล้วก็ได้ในราคาโปรโมชั่นด้วยนะคะ
ใช่ค่ะลูกค้าจ๋าเป็นเสื้อยืดเด็กโตนะคะลูกค้าจ๋ายืดคอกลมคอวี
ค่ะ
นะคะลูกค้าจ๋าแต่ส่วนมากจะเน้นเป็นงานคอกลมนะคะลูกค้าจ๋าสกรีนบ้างไม่สกรีนบ้างผ้าใหม่มากค่ะลูกค้าจ๋าใหม่สะอาดเอาพ่อค้าแม่ค้าท่านไหนที่ตามหาเสื้อยืดเด็กหรือว่าผู้หญิงไซส์
ค่ะ
S หรือว่าผู้ชายไซส์ S นะลูกค้าจ๋าต้องแจ้งก่อนว่าถ้าเป็นเสื้อยืดนะผู้ชายไซส์
ค่ะ
S ใส่ได้นะ
ได้ค่ะ
ลูกค้าจ๋าอันนี้ไซส์ S เป็นผ้า ห้าสิบ ด้วย cotton ด้วยแล้วก็เป็นแบรนด์ของดิสนีย์ด้วยนะคะลูกค้าจ๋าเป็นแบรนด์ของดิสนีย์ไลน์ค่ะ
ปาด
แจ่มมาก ลูกค้าจ๋าแจ่มมากสกรีนสวยแบรนด์ด้วยลูกค้าจ๋า
ค่ะ
เก้าพัน กระสอบนี้สำหรับสมาชิกบัคเราไม่ขายขายในราคา
ค่ะ
เจ็ดพัน บาทเท่านั้น F ก่อนค่ะ
ได้ก่อนค่ะ
F ก่อนจ้า
ได้ก่อนจ้า
อ่า F ก่อนได้ก่อนค่ะลูกค้าจ๋า F ก่อนได้ก่อนนะคะ
ใช่แล้วค่ะ ลูกค้าค่ะ ถ้าลูกค้าสนใจนะคะ สามารถ ซี เอฟ ได้เลยนะคะ หลากหลายช่องทางนะคะ ลูกค้าค่ะจะเป็นเบอร์โทรที่ขึ้นหน้าเพจก็ได้
ค่ะ
หรือจะทัก inbox หาพนักงานก็ได้นะคะ
ค่ะ
หรือจะ add ไลน์ตามเบอร์โทรที่ขึ้นก็ได้นะคะ
ใช่ค่ะลูกค้าจ๋าคุ้มคุ้มเยอะๆนะคะลูกค้าจ๋าเป็นอีกหมวดที่แนะนำยิ่งเป็นหมวดนี้ลูกค้าจ๋าบางตัวนะแทบจะไม่ต้องซักต้องรีดเลยสามารถขึ้นไม้แขวนขายได้เลยค่ะลูกค้าจ๋าขึ้นไม้แขวนขายได้เลยสำหรับสมาชิกบัคเหลือต้นทุนประมาณการ
บายห้อยมาเลยค่ะ
ยี่สิบสาม บาท ขาย แปดสิบ ยังได้
ได้ค่ะ
ขายห้าสิบเก้า ยังได้
ได้ค่ะ
บางตัวเอาเร็วๆลูกค้าจ๋าขายตัวละอ่าอะไรนะหกเก้าห้าเก้ายังได้
ได้ได้ค่ะ
สำหรับเรื่องแบรนด์ค่ะลูกค้าจ๋าส่วนมากนะก็จะเป็นกิลเดนลูกค้าจ๋าแล้วก็เป็น
ใช่ค่ะ
อ่าแบรนด์ของฟุตนะคะ
ใช่ ค่ะลูกค้าค่ะคือแบรนด์ก็จะเป็นทาง ยู เอส เอ เลยนะคะแล้วก็จะสกรีนมาแบบว่าสวยๆเท่ๆเลยนะคะเหมาะสำหรับแบบว่าเด็กโตเด็กที่แบบว่าอยู่ในช่วงแบบอายุเอ่อมัธยมเนาะมัธยมต้นหรือว่าเป็นสาวไซส์
ค่ะ
S นะคะหรือว่าหนุ่มไซส์ S ก็ใส่ได้นะคะ
ใช่ค่ะลูกค้าจ๋ายั่วๆนะคะอ่ะชอบผ้าใหม่สะอาดมาทางนี้วันนี้เรามีโอกาสมารีวิวอีกรอบสำหรับหมวดเสื้อยืดผ้าใหม่สะอาดค่ะลูกค้าจ๋า
ค่ะ ไนกี้ค่ะ
เน้นเป็นใหม่สะอาดเลยก็ว่าได้สกรีนสวยๆยั่วๆค่ะลูกค้าจ๋าใหม่สะอาดคุณภาพเกรด
ค่ะ
A ลูกค้าจ๋าคือเอาไปไม่ผิดหวังแน่นอนน่ะแต่เราขอไซส์
ใช่ค่ะ
S นะอ่าเราขอเป็นเด็กโตค่ะลูกค้าจ๋าเราขอเป็นเด็กโตถ้าเป็นผู้หญิงเราขอเป็นไซส์
ห้าสิบห้าสิบค่ะ
S อาจจะมีเป็นคล้ายๆกับคอปกค่ะลูกค้าจ๋าเป็นคอปกเข้ามาบ้างเล็กๆน้อยๆนะคะ
ใช่ค่ะ ใช่ ค่ะโอ้โหพี่แอลค่ะภาคห้าสิบห้าสิบก็มาเยอะกิลเด้นแบนก็มาเยอะนะคะแล้วก็หลากหลายเลยนะคะลูกค้าค่ะสามารถคัดแยกทำราคาได้แต่เน้นเป็นเสื้อยืดนะคะลูกค้าค่ะอาจจะทำราคาได้แตกต่างกันถ้าเป็นลายสกรีนขายราคาหนึ่งถ้าเป็นแบบว่ามีรูปภาพมีลายการ์ตูนด้วยอาจจะขายราคาหนึ่งนะคะ
ค่ะ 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 ใช่ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะลูกค้าจ๋าอะชอบ เอฟ ได้ลูกค้าจ๋าหรือว่าพ่อค้าแม่ค้าใหม่ที่ยังไม่เคยซื้อแต่อยากได้ในราคา เจ็ดพัน บาทไม่ยากค่ะลูกค้าจ๋า
แชมเปี้ยนค่ะ
ซื้อสามกระสอบ
ค่ะ
ซื้อสามกระสอบค่ะลูกค้าจ๋าได้เลยในทันทีนะราคา เจ็ดพัน บาทนะลูกค้าจ๋าซื้อ่สามกระสอบในราคา
ใช ค่ะ
เจ็ดพัน บาทนะคะ
ใช่ค่ะลูกค้าค่ะได้เป็นสมาชิกกับทางบัคด้วยแล้วก็จะได้แบบว่าในได้ในราคาโปรด้วยนะคะแล้วก็เป็นสมาชิกกับทางบัคนะคะเป็นแล้วเป็นเลยนะคะ
ค่ะ
คือแบบว่าเป็นแล้วสามารถแบบว่ากลับมาซื้อรอบไหนก็ยังเป็นสมาชิกอยู่นะคะ
ใช่ ค่ะเอาง่ายๆสมาชิกของทางบริษัทบัคเราไม่มีวันหมดอายุเป็นได้ตลอดค่ะลูกค้าจ๋าเป็นตั้งแต่
ค่ะ
ห้าหก ปี สิบ ปีที่แล้วก็ยังเป็นนะคะ
ใช่ค่ะลูกค้าค่ะ
อ่ะคุ้มๆยั่วๆใหม่จริงใหม่จริงใหม่จังลูกค้าจ๋าเป็นอีกหมวดที่แนะนำเป็นอีกหมวดที่แนะนำค่ะลูกค้าจ๋าพ่อค้าแม่ค้าท่านไหนที่เน้นผ้าใหม่สะอาดมาทางนี้ค่ะเน้นผ้าใหม่สะอาดแต่ว่าเน้นเป็นยืดนะลูกค้าจ๋าเน้นเป็นยืดมาทางนี้นะคะ
ตัวไหน ค่ะ ใช่ค่ะ เป็นสมาชิกในราคาต้นทุน ยี่สิบสาม บาท ลูกค้าค่ะ ถ้าเป็นเสื้อยืดตามทั่วไปก็ราคา หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า แล้ว
ค่ะ
สองร้อย แล้วนะคะ ลูกค้าค่ะตัวนี้นะคะ ซื้อกับทางบัคนะคะ ได้ต้นทุนที่ ยี่สิบสาม บาทเท่านั้นนะคะ
ใช่ค่ะอันนี้ประมาณการลูกค้าจ๋าขอสะบัดต่อนิดนึงสวยๆยั่วๆแบรนด์ไม่แบรนด์ขออนุญาตผ่านค่ะลูกค้าจ๋าสีสดมากผ้าใหม่สะอาดเลยลูกค้าจ๋าดูค่ะแบรนด์ของเราสกรีนสวยๆอันนี้เป็นของอะไรเอ่ยสกรีนสวยๆผ้าห้าสิบห้าสิบด้วยตัวนี้ลูกค้าจ๋า
อ่าผ้าห้าสิบห้าสิบด้วยนะคะ
ผ้าห้าสิบห้าสิบแล้วก็เป็นของคัตตอนด้วยนะคะ
ใช่ค่ะ เรื่องค่าห้าสิบห้าสิบอันนี้ต้องเป็นการประมาณการนะคะ ลูกค้าค่ะ
ค่ะ
อาจจะแบบว่ามีเยอะมีน้อยแล้วแต่กระสอบนะคะ
ใช่ค่ะโทนสีได้สไตล์ได้นะคะลูกค้าจ๋าทรงได้สไตล์ได้ได้หมดเลยอ่ะได้หมดเลยอ่ะ
ของพี่แอลเป็นลายลายเหมือนแบบว่าซูเปอร์ฮีโร
ลายเจ็บปวดมาก
่
ใช่ค่ะน่าจะเป็นของมาวงมาเวลหรือเปล่า
ใช่ค่ะ
อันนี้ลายเจ็บปวดมากลูกค้าจ๋าขอประชันสกรีนนิดหนึ่งลูกค้าจ๋าสกรีนเจ็บปวดมีมานะสกรีนสวยๆยั่วๆลูกค้าจ๋าถามหาสกรีนเด็ดๆก็มาเด็ดๆก็มาลูกค้าจ๋าหัวอ่ะอะไรนะลูกกระโหลกกระโหลกก็มีมา
กล้องหนูเหมือน มาค่ะ
รูปภาพทั่วๆไปก็มีมา
มาค่ะ
หมวดนี้เราเน้นเป็นแบบว่าทั้งสกรีนโฆษณาแล้วก็สกรีนแบบตัวหนังสือนะคะลูกค้าจ๋าค่ะค่ะถ้าเป็นเรื่องสกรีนขออนุญาตค่ะนะคะแต่เน้นที่ใหม่ค่ะเน้นที่สะอาดค่ะ
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ ใหม่มากค่ะ สะอาดเลยค่ะ
เน้นคุณภาพเกรด A ด้วย
ใช่ค่ะ
เกรด A ค่ะลูกค้าจ๋าป้าดูค่ะเขาพับมา
ป๊าด
พับมาเรียบร้อยเป็นชั้นๆเป็นชั้นๆใช่ค่ะพร้อมขายไม่ต้องซักนะ
พร้อมขายเลย ใช่ค่ะ
ไม่ต้องรีดจ้ะ
ใช่ค่ะ
ขายได้เลยค่ะ
เอาไปสะบัดสะบัดเนาะ
ต้นทุนใช่ค่ะสำหรับสมาชิกบัคของเราลูกค้าจ๋าดูความใหม่มาก
ใช่ค่ะ
ให้ดูความใหม่ให้ดูความใหม่
ความใหม่ความสะอาด
สกรีน เด็ดๆเราขออนุญาตผ่านสกรีนสวยๆสี
อ่ะ
สีสดผ้าใหม่สาดมาเป็นชั้นๆตับๆค่ะลูกค้าจ๋าขออนุญาตผ่านเร็วมากอ่ะอันนี้เป็นของดิสนีย์มาอีกแล้ว
ค่ะ โอ้โห
อันนี้การ์ตูนอะไรเนาะอันนี้นะอะไรนะคะ
เหมือน
พลอยค่ะพลอยนะคะโอ้โหดูค่ะสกรีนของเขาลูกค้าจ๋าดูนะดูขอดูผ้าให้นะคะโอ้ชนะค่ะชนะห้าสิบไปเลยลูกค้าจากหกสิบสี่สิบค่ะลูกค้าจ๋าชนะเลย
ชนะไปเลย
ชนะไปเลยค่ะปกติแล้วโอ้อันนี้อะไรนะ
ค่ะ
Star Wars หรือเปล่าคะ
ใช่ไหมคะ
อ่า
อาจจะเป็นแบบ
อ่าลูกค้าจ๋าอ่าอันนี้เป็นผ้าผ้า
ค่ะค่ะอย่าง
ห้าสิบค่ะห้าห้าสิบแล้วก็ cotton สีได้สีได้ทรงได้สไตล์ดีอันนี้เราดูแบรนด์แบบว่าเร็วมากนะ
ค่ะ
ลูกค้าจ๋าเราดูแบรนด์แบบว่าเร็วมากอ่ะอย่ารอช้าลูกค้าจ๋าอย่ารอช้าชอบกระสอบนี้ F ได้สำหรับสมาชิกบัค
ได้ค่ะ
เก้าพันบ่ต้องโอน เก้าพันบ่ต้องโอนลูกค้าจ๋าโอนยอด
ค่ะ
เจ็ดพัน บาทพอโอนยอด เจ็ดพัน บาทพอสำหรับพ่อค้าแม่ค้าที่ยังไม่เคยซื้ออยากได้ในราคานี้ซื้อสามลูกซื้อสามกระสอบก็ได้โอ้อันนี้ของอะไรเอ่ยโอ้ย
ค่ะ ซื้อสามกระสอบก็จ่ายยอดเพียงแค่ สองหมื่นหนึ่งพัน
ค่ะ
บาทเท่านั้นได้ในราคาเจ็ดพัน
ใช่ค่ะ
เหมือนกันนะคะ
ใช่ค่ะโอ้อันนี้เป็นของคัตตอนร้อยค่ะสกรีนแบบว่าเจ็บปวดมากอะสกรีนเจ็บปวดมาก
สวย ค่ะ ปลายห้อยแบบนี้ก็มีนะคะ
เน้นย้ำเลือกไซส์ค่ะมิ้นค่ะ
เรื่อง ค่ะ เรื่องไซส์ก็จะเน้นเป็นแบบว่าเด็กไซส์ S นะคะ ผู้หญิงไซส์ S นะคะ เด็กโตนะคะ
ค่ะ
ลูกค้าคะ เรื่องไซส์คือของเราเป็นการประมาณการเนาะ
ใช่ค่ะ
อันนี้ทั้งนี้ทั้งนั้นให้ลูกค้าเราไปเช็คดูอีกทีนะคะ
ใช่ค่ะลองให้ลูกค้าเช็คดูอีกทีหนึ่งนะคะแต่ว่าส่วนมากนะลูกค้าจ๋าถ้าเป็นคนรีวิวนะเสื้อผ้าที่ใส่ทุกวันนี้จะไปไซส์
ค่ะ
เอ็กซ์ แอล แล้วนะ
ค่ะ
ลูกค้าจ๋าก็คือผู้หญิงไซส์ S ไซส์ M ใส่ได้
ได้ค่ะ
ผู้ใหญ่นะลูกค้าจ๋าผู้ใหญ่ไซส์
ใช่ค่ะ
S ไซส์ M ป้าการ์ตูนขึ้นหลายแท้การ์ตูนแบบนี้หลายหลายลูกค้าจ๋า การ์ตูนหกสิบอ่ะหกสิบ cotton อันนี้ cotton หกสิบโอ้ลูกค้าจ๋าการ์ตูนสไตล์แบบเนี้ยการ์ตูนคือการ์ตูนเลยได้ลูกค้าจ๋าการ์ตูนแบบนี้มาเยอะมากหมายถึงลูกนี้นะชอบเป็นสไตล์แบบนี้แล้วไซส์ประมาณนี้ลูกค้าจ๋า
ใช่ค่ะ จ้ะ
F เลย F ได้เลยลูกค้าจ๋ากระตรงการ์ตูนนะมาเยอะอันนี้ของอะไรเอ่ย
อันไหนเอ่ย
อันนี้เป็นของอะไรเอ่ย
อ่ะถ้าลูกค้าสนใจกระสอบนี้นะคะ ซี เอฟ ได้เลยนะคะเพราะว่าลายการ์ตูนของเขามาเยอะจริงๆเยอะอย่างที่พี่แจ๋วพี่แอลแจ้งเลยนะคะ
ค่ะ ใช่ค่ะ อีกรอบค่ะมิ้นค่ะเขาชื่อแอลเขาไม่ชื่อแจ๋วโอ้ย ยูซื้อก็สิเปลี่ยนชื่อให้กันละบัดที่นี่เอา
อ่ะเรื่องบงเรื่องแบรนด์ก็มาเยอะเหมือนกันนะคะ
ค่ะ
เรื่องแบรนด์ไม่แพ้เลยนะคะ แบรนด์ฟุตมีมากิลเด้นมีมานะคะเอ่อไนกี้มีมานะคะ
ค่ะ
แล้วก็เป็นแชมเปี้ยนมีมานะคะ แล้วก็หลากหลายแบรนด์เลยนะคะ
ค่ะ ใช่ค่ะแบรนด์ถือว่าหลากหลายค่ะลูกค้าจ๋าแต่เราเห็นสกรีนแล้วเราว่าเจ็บปวด
ใช่ค่ะ แก้วกระโหลกกระโหลกมา
อ่ามาอีกแล้วกะโหลกมาอีกแล้วค่ะ
กระโหลกอุ้ยใครชอบแนวนี้นะคะ ซี เอฟ ได้เลยนะคะ
ใช่ ค่ะอามินค่ะอันนี้คลิปนี้เราขอนานๆนิดนึงได้ไหมอ่ะเราไม่อยากไปเลยค่ะ
อุ้ยอันนี้อะไรอ่ะ
เราไม่อยากไปเลยค่ะลูกค้าจ๋า
อันนี้สวย
เห็นสกรีนแล้วเราไม่อยากไป เห็นสกรีนแล้วเราไม่อยากไปสวยจริงสวยจังลูกค้าจ๋าสวยจริงสวยจังค่ะเอฟ
อันนี้เป็น ค่ะ
ได้อันนี้เป็นวงเป็นทัวร์เป็นอะไรหรือเปล่าเดี๋ยวให้ลูกค้าไปดูสกรีนอีกทีหนึ่งนะคะลูกค้าจ๋าสกรีนสวยๆยั่วๆนะคะป้าไม่อยากไป
ใช่ ค่ะ สวยมาก
ป้าผ้าใหม่สะอาดมาก
ใช่ค่ะ พร้อมขายเลยนะคะ เหมาะกับพ่อค้าแม่ค้านะคะ ที่แบบว่าจะเอาไปค้าไปเสริมในช่วงบ่ายช่วงเย็นนี้ที่กำลังจะไปตั้งร้านนะคะ
ใช่ค่ะ
สามารถเข้ามารับที่หน้างานได้นะคะ ลูกค้าค่ะบัคของเราเปิดถึงห้าโมงเย็นนะคะ
ใช่ค่ะเอาง่ายๆเปิดทุกวัน
ค่ะ
เปิดทุกวันนะคะลูกค้าจ๋าเปิดทุกวันนะคะไม่มีวันหยุดนะคะ เปิดทุกวันอาสกรีนสวยๆสวยๆเยอะๆใช่ค่ะ
มาได้มา ใช่ค่ะ เข้ามาก็รับได้เลยนะคะสินค้ามีพร้อมจัดส่งนะคะ แล้วก็สินค้าแบบว่ามีพร้อมให้ลูกค้าเลยนะคะ
ใช่ ค่ะแจ๋วมากค่ะบอกได้คำเดียวใหม่สะอาด
สะอาดค่ะ
ขายได้เลย
ใช่ค่ะ
เกรดดีเกรด
ค่ะ
A วันนี้คืนกำไรบริษัทบัคใจดีมากค่ะลูกค้าจะคืนกำไรให้ลูกค้าที่เป็นสมาชิกบัคนะคะลูกค้าจะคืนจริงๆค่ะดูค่ะสกรีน
ค่ะ ว้า
สกรีนแบบโอ้โหมีตะลายแบบ บอกเลยอะว่าต้องซื้อซ้ำแน่นอนนะคะลูกค้าจะ
ใช่
ต้องซื้อซ้ำแน่นอน
ค่ะถ้าแบบว่าสินค้าขายดีนะคะ ของบัคอีกหมวดหนึ่งเลยนะคะสำหรับพ่อค้าแม่ค้าที่แบบว่าสนใจนะคะ ซี เอฟ ได้เลยค่ะลูกค้าค่ะ หรือจะเข้ามารับเองก็ได้นะคะ ถ้าอยู่ต่างจังหวัดนะคะ บริษัทของเรานะคะ จัดส่งให้ถึงหน้าบ้านนะคะ แต่ว่าอาจจะมีบางพื้นที่นัดรับนะคะ
ใช่ค่ะอาจจะมีบ้างเป็นบางพื้นที่ที่นัดรับนะคะอ่ะมิ้งจ๋าจะไปแล้วอ่ะด้านล่างนะคะ
ค่ะ อุ้ยสกรีน
แต่เอาจริงๆนะถ้าลื้อจริงๆอ่ะลูกค้าบอกว่าลื้อดีๆสกรีนเนี่ยยังไม่ไปไหนมาไหนนะ
ค่ะ
ยังไม่หมดนะอันนี้เราลื้อเร็วมากลูกค้าจ๋าแล้วที่ลื้อสกรีนเนี่ยยังไม่ได้ดูแบรนด์
ใช่ค่ะ
ยังไม่ได้ดูแบรนด์ให้ลูกค้าเลยนะว่าแบรนด์อะไรกี่ตัวยังไงนะคะลูกค้าจ๋า
ใช่
อ่ะ
ค่ะ ลูกค้าค่ะ แบรนด์ของเขาก็มาเยอะนะคะ แล้วก็เรื่องลายสกรีนก็มาเยอะจริงๆนะคะ
ใช่ค่ะคุ้มมากนะคะอ่ะอันนี้เราก็ ประมาณการนะคะลูกค้าจ๋าเนาะอันนี้ประมาณการนะคะ อ่ะอันนี้ประมาณการส่วนที่เหลือยังไงเดี๋ยวให้ลูกค้าลองไปลุ้นกันอีกรอบนะคะ ส่วนรายการค่ะลูกค้าจ๋าหมวดนี้เป็นเสื้อยืดเด็กโตผู้หญิงไซส์ S ใส่ได้ผู้ชายอาจจะเป็น เอส เอส ค่ะลูกค้าจ๋าสามารถใส่ด้วยกันได้นะคะเป็นงาน ยู เอส เอ ล็อต เอ พี นะคะเป็นสินค้าของทางบริษัทบัค ราคา ราคา เก้าพัน บาทค่ะน้ำหนัก สี่สิบห้า กิโลจำนวนชิ้นประมาณการค่ะลูกค้าจ๋า สองร้อยห้าสิบถึงสามร้อย ชิ้นตกต้นทุนต่อชิ้นประมาณการคร่าวๆ สามสิบ บาทนะคะ ลูกค้าจ๋าตอนนี้เรามีโปรโมชั่นหรือว่าเดือนนี้ก็ได้นะคะลูกค้าค่ะเรามีโปรโมชั่นจากปกติราคา เก้าพัน บาทไม่ขายนะคะสำหรับสมาชิกบัคเอาไปเลย เจ็ดพัน สกรีนสวยๆลูกค้าจ๋าลดต่อกระสอบ สองพัน บาทจากต้นทุนชิ้นหนึ่ง สามสิบ บาทลดเหลือ ยี่สิบสาม บาทแล้วได้คุณภาพเกรด A ด้วยค่ะ
ค่ะสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจนะคะ สามารถติดต่อบัคได้หลากหลายช่องทางค่ะ ไม่ว่าจะเป็น ไลน์ Facebook เว็บไซต์ ไอ จี เบอร์โทรนะคะ หรือจะเข้ามาดูสินค้าที่หน้างานได้ค่ะ บัคของเราเปิดทุกวันค่ะ ตั้งแต่เก้าโมงเช้าถึงห้าโมงเย็นนะคะ ฝากไว้อีกหนึ่งช่องทางคือช่องทาง YouTube ค่ะสำหรับหมวดนี้นะคะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ